สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับเบาลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 7 เดือน 3 2565นะครับเป็นงวดของวันจันทร์นะครับผม คลิปนี้นะครับผมเป็นสูตร 2 เม็ดนะครับชุด 2 ตัว 6 ตัวบนล่างนะครับชุด 6 ตัวก็คือเลขล่างชุด 6 ตัวนะครับผมที่ผมให้แนวทางนะครับแล้วก็เลขล่างชุด 4 ตัวแล้วก็เลขบนนะครับผม เพราะว่ามีพี่ๆบางท่านนะครับก็ถามมาว่าคลิปนี้เป็นสูตร 2 เม็ดเหรอนะครับเนาะ ก็คือว่าสูตรนี้เป็นคลิปสูตร 2 เม็ดนะครับหรือว่าบางท่านก็คอมเมนต์มาอีกว่า สูตร 2 เม็ดทำไมมี 8 คู่นะครับก็คือคำว่า 2 เม็ดก็คล้ายๆกับ 2 ตัวเด่นนะครับพี่ๆ คล้ายๆกับ 2 ตัวเด่นนะครับเนี่ยแต่ผมเรียกเป็นสูตร 2 เม็ดไง นะครับผมก็ ฝากไว้พิจารณานะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบนะครับค่อยตามตัวเลขนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปผลของงวดที่แล้วก่อนเนาะนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับพี่ๆก็ถือว่ามา ปังๆเนาะถึงจะมาตัวกลับแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับแถมแตก3ตัวด้วยนะครับผม สำหรับผลหวยรัฐบาลลาวงวดวันที่4นะครับพี่ๆนี่ครับ405850นะครับผมก็ นี่ครับ ก็มาเข้า3ตัวนะครับผม เข้า3ตัวส่วน2ตัวนี้มาตัวกลับมาเลยนะครับ04กับ05นะครับผม เสียดาย58ไม่มีเนาะเน้น48มา58นะครับผมเนี่ย นะครับเฉียดเฉียดนะครับตัวเน้นผมนี่ถือว่ามานะครับมานะครับ5005เนาะนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆนะครับเพราะว่าสูตรนี้ในงวดที่แล้วนี้คนติดตามเยอะมากนะครับพี่ๆ FC ติดตามเยอะมากนะครับผมคิดว่าน่าจะมีโชคกันหลายๆท่านนะครับผม ก็อยากให้เป็นแบบนี้ทุกๆงวดนะครับพี่ๆผมไม่อยากให้แบบ แนวทางหลุดเนาะก็คือ ผมบอก จากใจนะครับพี่ๆงวดไหนแนวทางหลุดนี่ผมแบบ เสียดายแทนเสียใจทั้งเสียดายแทนพี่ๆ FC นะครับผมเนาะนะครับไม่ใช่ว่ากลัวพี่ๆ FC ว่าหรือว่าอย่างไรนะครับแต่มันเสียความรู้สึกเนาะเหมือนเราให้แนวทางเข้าแล้วเหมือนว่าพี่ๆ FC ก็มีความหวังเนาะแต่ว่าแนวทางหลุดเนี่ยเราก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางในวันนี้ดีกว่าเนาะพูดเยอะแล้วนะครับ สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับก็ก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับชมแล้วนะครับชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับรับชมแล้วตัวเลขไม่ถูกใจเนาะค่อยเอาไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นก็ได้นะครับยังไม่ต้อง มาติดตามตัวเลขของผมนะครับเนาะเพราะว่าไม่อยากให้พี่ๆ FC เสียใจนะครับแต่ว่าถ้าตัวเลขใจตรงกันเราก็ จัดไปนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับพี่ๆแนวทางในงวดนี้ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นผมจะให้นะครับเด่นละ4คู่เนาะนะครับ งวดนี้ผมให้ไปที่ 6 นะครับ แล้วก็ 1 ถามว่าชอบตัวไหนวิ่งรูดนะครับผมชอบพอๆกันนะครับแต่ว่าผมเลือกตัวนี้นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับผมให้ไปที่ 6 นะครับผมเนาะ งวดนี้ ถูกใจพี่ FC หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ้าใครยังไม่ถูกใจเนาะก็รอติดตามรับชมในโค้งสุดท้ายได้นะครับผม ในโค้งสุดท้ายได้ สำหรับจับคู่เด่น1นะครับก็จะมี10นะครับ12 18 19นะครับผม ส่วน เด่น6วิ่งรูดที่6นะครับจับคู่ก็จะมี60 0นี่ก็ทิ้งไม่ได้นะครับพี่ๆเนาะช่วงนี้เข้ามาแรงจริงนะครับ0นะครับ แล้วก็61 63แล้วก็65นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ4คู่นะครับผม ส่วน ที่ผมจะเน้นให้นะครับ ในงวดนี้นะครับ ย้ำนะครับที่ผมเน้นให้นี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ตัวเด่นก็คือผมให้ไปแล้วนะครับพี่ๆ FC ก็สามารถเลือกชมนะครับพิจารณาได้เนาะชอบตัวไหนค่อยตามนะครับ แต่ที่จะเน้นให้ในงวดนี้นะครับ ผมให้ไปที่นะครับ10นะครับ แล้วก็18ส่วนเด่น6นะครับ เด่น6ผมให้ไปที่63แล้วก็61นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ สูตรนี้ตัวเลขก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีตัวรองนะครับก็ไม่มีตัวรองเนาะก็คือ4คู่กันไปเลยนะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยในงวดนี้นะครับพี่ๆหลักร้อยในงวดนี้ผมให้6ก็แล้วกันนะครับหลักร้อยผมให้6นะครับ งวดนี้ให้6เนาะไม่แน่6อาจจะมาบนมาล่างนะครับ ผมให้ไปที่6ก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็น6 6 3นะครับ6 1 8แล้วก็อีกคู่นะครับผม อีกชุดเนาะอีกชุดก็จะเป็น อีกชุดนี้หลักร้อยผมให้ไปที่9ก็แล้วกันนะครับหลักร้อย ก็จะเป็น 9 1 0นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ3ตัว3ตัว 3ตัวที่ผมชอบก็นี่เลยเนาะผมให้ไป2ชุดก็แล้วกันนะครับ3ชุด3ตัวเนาะนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับพี่ๆฝากไว้พิจารณาด้วยเนาะนะครับถ้ายังไม่ถูกใจนะครับก็ รอติดตามรับชมในโค้งสุดท้ายนะครับก็จะลงประมาณ ไม่เที่ยงก็บ่ายนะครับพรุ่งนี้นะครับผมเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆผมจะไปทำบุญนะครับตอนเช้านะครับผมจะไปทำบุญที่วัดนะครับแถวใกล้บ้านนะครับเป็นวัดท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็จะไปกราบขอพรท่านนะครับแล้วก็จะจุดธูปนะครับก็คือกลับมาค่อยจุดธูปนะครับแต่ตอนเช้านี้ผมจะไปทำบุญก่อนนะครับก็จะไปทำบุญเนาะก็จะไปขอโชคลาภขอพรนะครับไปขอโชคลาภขอพรให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องแนวทางหวยลาวแอดหลองนะครับขอให้มีโชคลาภกันทุกคนเนาะนะครับพี่ๆพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับถ้าเกิดคนไม่เยอะนะครับผมก็อาจจะถ่าย ลงวิดีโอให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมก็ฝากไปรับชมกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะก็ฝากไว้พิจารณานะครับไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกไม่ต้องตามผมทุกตัวนะครับ ก็ตัวเลขถูกใจแล้วเราค่อยตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับถ้าใครมีเวลานะครับพี่ๆก็เข้ามาเม้นให้กำลังใจกันหรือว่า ชมหนังขายยานะครับหรือว่ากดแชร์นะครับให้กันนะครับกดแชร์ให้ผมนี่ก็คือเป็นหนึ่งกำลังใจแล้วนะครับส่วนพี่ๆนะครับพี่ๆก็ มีทักเข้ามาในเพจผมนะครับเพจแล้วก็เพราะว่า เพจผมก็มีเนาะในช่องหนุ่มสาวอินดี้นะครับสำหรับเพจนะครับหนุ่มสาวอินดี้อีสานพัฒถิ่นนะครับก็มีคนทักเพจมาก็คือ ทั้งชวนผมไปในกลุ่มเนาะเป็นให้แนวทางกลุ่มแต่คือย้ำนะครับย้ำตรงนี้เลยครับว่า คือผมไม่รับนะครับไม่รับคือผมไม่มีเวลานะครับไม่ใช่ว่าอย่างนี้คือว่าผมไม่มีเวลาเพราะว่าผมไม่รับผมขอให้แนวทาง พี่ๆนะครับพี่ๆน้องๆ FC แบบนี้ดีกว่านะครับสบายใจกว่าเนาะนะครับก็คือไปในกลุ่มแล้วมันอาจจะวุ่นวายหลายๆอย่างนะครับผมขอให้แนวทางในจุดนี้จุดเดียวก็พอนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ยื่นข้อเสนอดีๆมาให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับส่วนท่านใดที่จะทำบุญทำอะไรก็ ในใจผมก็ไม่อยากรับนะครับเนาะในใจผมก็ไม่อยากรับผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นก็คือผมก็หาคนทำงานหาเช้ากินค่ำเนาะแล้วก็คิดแนวทางมาฝากพี่ๆนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้า ถ้างวดนี้เนาะถ้าพี่ๆท่านใดที่มีโชคกับผมก็ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับเนาะเดี๋ยวจะบอกอีกทีถ้าท่านใดแบบว่าอยากร่วมทำบุญด้วยค่าปากกาหรือว่าค่ากาแฟนะครับเนาะผมขอขอบคุณนะครับขอบคุณล่วงหน้าไปก่อนเนาะขอให้มันมาก่อนวันนี้นะครับขอให้มันมาก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้พี่ๆทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ